สวัสดีครับ องค์นี้นะครับพระพุทธปางประธานพรวัดป่าประดู่ครับวัดป่าประดู่จังหวัดระยองนะครับพระกรุวัดวัดป่าประดู่จังหวัดระยองเป็นเนื้อชินตะกั่วฮะแล้วก็ปิดทอง นะครับ ขออนุญาตไม่แกะแล้วกันนะฮะอันนี้องค์นี้ก็คือเพราะว่าพระจริงๆแล้วดูง่ายดูด้านหน้ากันด้านหลังก็จะเรียบธรรมดาไม่มีอะไรนะครับดูที่ด้านหน้านี้ก็เห็นเห็นได้ชัดแล้วนะครับ เป็นพระพิพิจารณาดูง่ายเป็นพระ อ่าเป็นพระกรุวัดป่าประดู่นะพระเนื้อตะกั่ว นะครับจังหวัดระยองวัดป่าประดู่นี่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ นะ ครับพิจารณาเนี่ยดูง่ายครับเพราะว่าเนี่ยเราเราก็ดูกัน ผิวพรรณวรรณะพระเป็นเนื้อตะกั่วและปิดทองพิจารณาที่ทองเนี่ยฮะ พิจารณาทองที่ปิดเนี่ยก็เป็นทองโบราณนะครับ เห็นตัวทองนี่ก็ดูรู้ละไม่ใช่ทองใหม่นะครับ นะ ครับ นี่ครับนี่เป็นน้ำทองโบราณนะฮะไม่ใช่น้ำทองปิดทองนะปิดทองบน นะครับ พิจารณาดูง่ายด้านหลังก็จะเหมือนกันเป็นแบบนี้แหละฮะ ก็เลยขออนุญาตไม่แกะนะครับ นะท่านใดมีชาวระยองดูดูอยู่ก็อย่าลืมนิมนต์ท่านกลับนะครับนะฮะแบ่งปันกันไปนะครับ ปางประทานพรนะครับ พระวัดป่าประดู่ครับนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับนะครับสนใจทัก inbox ครับนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ